ค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเกษราแก้วล้อมอยู่ป สี่ทับหนึ่ง เลขที่ ยี่สิบ ค่ะ วันนี้หนูจะมาอ่าน เริ่มจากศูนย์คือไม่มีอะไร ไม่ใช่สำเร็จไม่ได้ ค่ะ เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความจริงที่น่าสนใจคือมีคนสำเร็จที่เริ่มจากศูนย์มากกว่าคนสำเร็จที่เริ่มจากมีทุกอย่าง แสดงว่าการเริ่มจากศูนย์ต้องมีอะไรดี มันต้องทำให้เรามีข้อได้เปรียบบางอย่างที่ทำให้ไปได้ไกลกว่าคนอื่น และคุณคงพอเดาได้ ข้อได้เปรียบที่ว่านั้นก็คือความพยายาม คนที่เริ่มจากศูนย์ย่อมมีความพยายามมากกว่าคนอื่นหลายเท่า พวกเขาถึงได้เริ่ม ทำบางสิ่งโดยได้โดยไม่มีอะไร ต่อสู้กับอุปสรรคได้โดยไม่มีอะไร และสำเร็จได้โดยไม่มีอะไร เพราะสิ่งเดียวที่พวกเขามีก็คือความพยายาม ถ้าคุณคิดจะทำบางสิ่ง แต่มีไม่มีเงินทุน ไม่มีหนทาง ไม่มีโอกาส และไม่มีคนช่วยเหลือ คุณคือคนที่เริ่มจากศูนย์ตัวจริง และคุณจะเป็น คนที่สำเร็จเพราะความพยายามของตัวเองล้วนๆ ตัวจริง คนที่บอกว่าเขาไม่มีอะไรสักอย่างที่จะเริ่ม และเขาคงไม่สำเร็จ ไม่ได้ และเขาคงสำเร็จไม่ได้ จริงๆแล้วเขาไม่ได้กลัวไม่สำเร็จ แต่เขาแค่ไม่อยากพยายาม การเริ่มจากศูนย์อาจหมายถึงถ้าเราคิดจะทำอะไร มันต้องยากมาก ยากมาก และยากกว่าคนอื่น แต่มันไม่ใช่เป็นไปไม่ได้ ที่เราจะสำเร็จแน่นอน มันเป็นไปได้ แต่บนเงื่อนไขเดียวคือเราต้องพยายามมากกว่าคนอื่นหลายเท่า แล้วเราพร้อมไหม เราพร้อมที่จะก้าวออกจากจุดศูนย์ไม่ว่ามันจะยากแค่ไหน ไม่ว่าเราจะต้องเจออุปสรรคอะไร และไม่ว่าสุดท้ายเราก็จะสำเร็จหรือไม่ หรือไม่ไหม ถ้าเราพร้อมเราจะไปลงเอยที่ความสำเร็จแบบไม่รู้ตัวเหมือนคนสำเร็จ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ